สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับกับ Taryuji เหมือนเดิม เราก็อยู่เราเรายังอยู่กันที่ Rayman Legends นะครับ อ่ะ คราวที่แล้วเนี่ยเราเราเราหยุดกันอยู่ที่สองรันใช่ไหม ผมยังไม่มีเวลาไปนั่งเล่นเลยเนี่ยเนี่ย W มันให้เรากดอะไรก็ไม่รู้ อะไรอ่ะ ดีดอ๋อก็ไม่มีอะไรมั้ง อ่ะ Forest Enchant Enchant Forest สิ อย่าเพิ่งดี รอก่อน แล้วไปสักขนาดนั้นว่าจะเก็บได้ไงหรอ อ้าว นี่มันเหมือน เจ้าป่าป่าครั้งแรก แต่ว่า มันเข้าไม่ได้แล้ว โครงกระดูก นี่เด็กเตะ นี่ เออ เจดป่าขยับได้ด้วย เออ ดอกกินสด <laughs> คือต่อยแล้วตดออกมาเป็นดอกไม้ที่น่าเกลียดที่สุด ต้นไม้ขยับได้อะ แล้วจะขึ้นไปเก็บยังไงอะ สุดแขนสุดแขน อ่า อืมผิด อันนี้คือผมขึ้นไปเก็บไม่ได้แล้วหรอ เรามันลงมาได้ไหม ไม่ได้อ่ะ เว้อ ไม่ได้อ่ะผมก็ต้องปล่อยมันไปอ่ะ เย่ นั่นเราเห็นแล้วคนแรก นี่เน่ ทำอะไร นิสัยไม่ดีเลยนะโอ้ ใจร้ายที่สุด ได้สองตัวแล้ว เอ้ย แล้วลงไปได้ไหม ลงไปลงไปก็ตายดิ ต้องช่วยใหม่เลย อ้าว ผมจะลงไปเก็บยังไงอ๋อ แล้วถ้าผมลงไปมันจะขึ้นไป มาพลาดทีหนึ่งนี่โดนทับแบนตะแตก ไม่ใช่ว่า เอาล่ะ คนที่สาม เฮ้ย ใจเย็นลูกใจเย็น เฮ้ย อะไรบินบินกัน ต้องได้สิต้องได้สิต้องได้สินี่ไง เล่นใหม่เลย ฝั่งนี้ไม่ติยังไม่ลงมาถ้าเรายังไม่ไปช่วยสินะ มีตัวเหม็นเหลืองนี่ก็ เออ เออ นี่แน่ เฮ้ย โอ้โหโอ้ นั่น โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาล่ะคนที่สี่ เหลือเจ็ด เอ้ยเหลือหก เป็นป่าที่น่ากลัวและอันตรายจริงๆอืมนี่ก็มันเลยมันเลย นี่ไง โอ้โห โอ้โห กระโดดกระโดดทับเอาทับเอา อืม ได้กี่ตัวแล้ว ขาดอีกสาม โอ้โอ้ ตัวใหญ่ซะเปล่าแต่ทีเดียวตายเลยเนี่ยนะ นี่ไง นั่นไงตัวราชินี ในตัวราชินีมานะหนึ่งแล้วตัวราชาอยู่ไหน ดูว่านี่ราชาวะ ไม่สิมันต้องเป็นราชินีสิราชาต้องเป็นสีแดง ใครกำหนดว่าสีแดงต้องเป็นราชาสีเหลืองต้องเป็นราชินี เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันสุดแล้วนี่ แล้วแล้วตัวราชาไปไหนอะ กำ เอา เวน เอาแล้วมันหายไปไหนอะผมว่าผมก็ไม่ได้นี่หมดนะ แล้วมันหายไปไหนสองตัว ไม่ถึงนะ เดี๋ยวแล้วมันหายไปไหนอะ ราชาผู้น่าสงสารเจ้าถูกปล่อยทิ้งถูกปล่อยทิ้งไว้ Congratulations No thanks เข้าไปใหม่เลย ผมว่าผมก็เดินหมดแล้วนะอ้า ไม่เอา นั่นก็แสดงว่า ตรงนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าแถวๆนี้แน่เลย แต่ว่าก็ไม่มีอะไร อ้าไปไหนเนี่ย พูดอันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ผมก็เคยขึ้นไปแล้วนะ ไอ อืม อ๋อหรืออยู่ข้างบนวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างบนเนี่ย ผมว่าใช่แน่เลย นั่นไง โอ้ยไปกินนิพพานได้ไงอ่ะ เนี่ย ไอแบบนี้อีกแล้ว อืม ทีนี้ตามความคิดผมคิดว่าน่าจะเป็นอ่า แล้วก็ต้องมาเป็นอย่างนี้อ้า โอ้ ดูคนเรา หลอกกันนะ ลงไป พอเมื่อกี้นี้มันก็เห็นเออแต่ผมไม่ได้สังเกตเลยอ่ะ นี่นี่อ๋อมันต้องอันนี้ นี่ไง นี่ไง นี่ราชาอยู่นี่ แต่ทีนี้เนี่ยไอ้และอีก และอีกตัวหนึ่งไปไหน วันนี้อยู่นี่ตัวหนึ่ง ดูดู ดูมันเอาดูมันทำร้าย โอ้ย โอ้ยตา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 ยหมดจะไปกัน เดี๋ยว โอ้ยเกือบไปแล้วไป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  นี่เนี่ย ไอ้ตัวหนึ่งอยู่ไหน โอ้ไม่รอดได้เลยเดี๋ยวดูดูดูรอก่อน เหลืออีกตัวเดียวอีกตัวเดียวไปไหน ใจลายมากอะตรงเนี้ย คือไม่ไปทันนี่คือแบนอะ ก็ไม่มี นี่ก็ไม่มีแล้ว นี่คือเรามาช่วยเรามาช่วยมันหรือว่ามาช่วยส่งคอน ช่วยในการเตะอัดเตะอัดหน้าเนี่ยนะโอ้ โอ้ อืม เอ้า เมนกรรม เดี๋ยว ไปกินออกไปกินก็เป็นเหรียญนะ อ๋อ ต้องใส่เชือก เอา อืมไปเอาไปเอา เนี่ยผมหาไม่เจอมันอยู่ คือไม่เจอ อืม ในนี้ก็มีแต่ราชินีอ่ะ นี่เนี่ย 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 นี่อ้าว ก็คือราชินีนี่ บายบาย ทีนี้อีกตัวหนึ่งหายไปไหน อ๋อ อยู่นี่เอง หาไม่เจอ เย่ครบแปดตัวแล้ว ต้องส่งเทคผ่านนะผ่านเทคเดียวไม่เคยจะผ่าน นี่แน่ ลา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  เย่ ติ้งติ้ง ไม่แปดตัวสิต้องบอกสิบตัวสิ เย่ แล้วก็มีเงินอยู่สี่พันนะ ทีนี้เราก็ไปดูดีกว่าว่าในอันนี้มันมีอะไรบ้าง New Hero Self มาบอกเราได้ฮีโร่ตัวใหม่เนี่ย อืม ชื่ออะไร เซอร์ เล เลลอด ก็ไปอัปเกรดมา เดี๋ยวเข้าไปทำไมออกมา เวรกรรม แล้วออกยังไงเนี่ย นี่ไง Exit level ออกมานะครับ part นี้เราคงเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่ใน part หน้านะครับ เรา part หน้าจะเป็นอย่างไรต่อไปแล้วก็ ติดตามชมกันนะ part หน้าคือ อันนี้สินะ ชื่ออะไรอะ rope course คือเราจะตีพวกนั้นได้แล้วใช่ไหม โอเค part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ